สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห ติ่งน้ำหมากหมอลำ ยายป้าสีตาดีเคนะครับ FC ไม่รู้คิดอย่างไร เอาสมองส่วนไหนคิดละเนาะนะครับ พากันสะกดจิตหมู่แท้ๆ เลยนะครับ FC ไปเอาเรียงความมาจากไหน หรือว่าเอาคำสาบานจากที่ใดมานะครับ แล้วก็มาปรามาสบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ว่าชีวิตที่ผ่านมาหลังจากที่สาบานในศาลมาได้เจอและโดนอะไรมาบ้างว่าซ่านนะครับ FC จากเรียงความคำสาบานที่มีข้อความว่า วันที่แย่งที่ของ พอพอ ไอ้เด็กเปรตมันได้ขึ้นสาบานตนอย่างดิบดีนะ นี่คือคำสาบานตนที่ให้ไว้กับศาลวันนั้น ข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระธาตุพระอานนท์ เจ้าพ่อหลักเมือง พระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น หากข้าพเจ้าเอาความเท็จมากล่าว แม้แต่น้อย ขอภยันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน หากข้าพเจ้ากล่าวความจริงต่อศาล ขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญ วันนี้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง ชีวิต ผญบ. โดนอะไรบ้าง ขนลุกชันจ้านะครับ FC น่าตลกจริงๆ เลยนะครับ กับคนกลุ่มนี้นะครับ FC สะกดจิตหมู่แท้ๆ นะครับ ตามืดบอดมองไม่เห็นความจริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับบอสบิ๊กนั้น มีแต่ความเจริญปังๆ ไปทางหน้าอย่างเดียวนะครับ FC ไม่มีเสื่อมเลยนะครับ คิวงานแสดงคอนเสิร์ตก็เต็มเอียดนะครับ และก็ยังมีผู้จัดจ้างงานเข้ามาจองคิวใหม่ๆ เพิ่มเติมเรื่อยๆ นะครับ FC บางงานนี่การแสดงยังไม่จบเลยนะครับ ก็ยังมีผู้จ้างงานมาขอจองคิวที่หลังเวทีและจ่ายมัดจำเลยนะครับ FC ไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนๆ ก็มี FC หลั่งไหลซื้อตั๋วเข้าชมกันมากมาย จนได้ขยายสังกะสีหลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับ FC หนำซ้ำยังรับเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าอีก 2 ตัวนะครับ รับทรัพย์ฉ่ำๆ เลยนะครับ 1 ปี ทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นนะครับ ยามว่างจากคิวงานก็มาไลฟ์สดขายสินค้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีเจ้าของแบรนด์เขามาว่าจ้างนะครับ ไลฟ์สดไม่กี่นาทีก็รับทรัพย์เป็นล้านแล้วนะครับ FC ก็เห็นกันอยู่นะครับว่าความเจริญมันเกิดขึ้นกับฝั่งใดนะครับ FC ทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เคยโกหก หลักฐานต่างๆ เกี่ยวกับการได้มาของที่ดิน ก็มีคลิปเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ FC จะมาหาว่าบอสบิ๊กโกงที่ดินได้อย่างไรนะครับ FC หันกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห งานจ้างแทบไม่มีเลยนะครับ วันๆแทบจะไปเตะบอลขายกลุ่มปิดนะครับ FC ขนาดมีผู้จ้างงานเข้ามาก็น้อยนิดอยู่แล้ว ก็ยังถูกยกเลิกงานอีกนะครับ แทบจะไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำวงต่อแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีใครจ้างงานนั่นเองนะครับ FC ไปทำการแสดงที่ไหนก็แทบจะร้างคนดูเลยนะครับ ด้านหน้าเวทีเต็มโซเชียลเลยนะครับ คลิปต่างๆนะครับ หลักฐานเพียบนะครับ เวรกรรมมันตามทันนะครับ คนผิดศีลข้อ 3 ทรยศหักหลังนะครับ FC มันแรงนะครับ ผิดศีลข้อ 3 นี่มันแรงนะครับ ทุกวันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นกันแล้วนะครับว่าเวรกรรมตามทันนะครับ ทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมของสิ่งนั้นนะครับ FC และก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่า งานเยอะจนขนลุกไปหมด ฮ่าฮ่าฮ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คักบ่ละ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ผญบ. โดนหนักเลย โดนความเจริญรุ่งเรือง งานปังๆ เข้ารุมเร้า ฮ่าฮ่าฮ่า ยิ่งเฮงยิ่งปังนะ ผญบ. คนเก่ง สงสาร ผญบ. เลย แค่คิดจะทำอะไรก็มีแต่คนสนับสนุน จะขายอะไรก็มีแต่คนกระหน่ำซื้อสินค้า ไม่มีโอกาสให้เครียด หน้าหมองคล้ำ หน้าเหี่ยว หน้าแก่เกินอายุเลย น่าสงสารจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ ท่านสุดท้ายก็บอกว่า โดนนะ พวกมารมาก่อกวน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แถมงานก็ปัง แฟนคลับก็เพิ่มจากการทัวร์คอนเสิร์ตด้วย แต่อีกฝั่งหนึ่งขนาดไลฟ์สดขายสินค้าตนเองก็แทบจะไม่มีคนซื้อ เรียกได้ว่าขายได้น้อยมาก ผิดกันกับทาง ผญบ. ดังฟ้ากับเหวเลยนะครับ FC นี่ผลบาปแห่งกรรมที่ทำไม่ดีไว้นะครับ มันจึงส่งผลให้เห็นในทุกวันนี้นะครับ FC ว่าใครเจริญขึ้นแล้วใครที่ตกต่ำนะครับ นี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่าน